สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับมาเรามาต่อน้องๆพี่ลงให้เรื่อยๆรัวๆเลย ข้อ 8 แล้วก็ข้อ 9 แล้วก็ข้อ 10 นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวในเรื่องของการศึกษาหาความรู้นะครับ ประมาณนั้น แล้วมันเกี่ยวกับหมอไหม <laughs> ค่อนข้างจะเกี่ยวนะใช่แต่แน่นอนว่าข้อสอบที่เขาออกมาเนี่ยมันจะไม่ได้แบบตรง 100% หรอกครับหมายความว่าเขาจะพยายามเรียกเขาว่าหมอแต่ว่าจะไปอยู่ในรูปแบบของการศึกษาในรูปแบบอื่นๆนะครับแต่ว่าเวลาตอบก็ตอบแบบ concept แบบหมออยู่ดีมาเรามาดูนะครับข้อ 8 ครับเขาบอกว่าจากประเด็นสำคัญเรื่องระบบการศึกษาในประเทศแห่งหนึ่งนะครับประเทศแห่งหนึ่งอะน้องๆประเทศแห่งหนึ่ง ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าทำไมมันล้าสมัยไปใหม่นะครับทำไมต้องสอนให้เด็กรู้ทุกอย่างเลยโอ้โหตรงใจน้องหลายคนไหม เอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ยากมากเวลาเราเรียนเนี่ยเราเรียนไปตั้ง18ปีในระบบการศึกษาที่น่าเศร้าใจนะครับเรารู้ว่า1บวก1เนี่ยเท่ากับ2ใช่แต่เรากลับไม่รู้เลยว่าอะไรบวกอะไรเท่ากับรายได้ที่มั่นคงรายได้ที่สามารถเลี้ยงตนเองได้แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้จริงวงเล็บต้องได้จริงด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าได้รายได้ปุ๊บแล้วก็เท่านั้นเลี้ยงได้หรือไม่พอที่จะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อ่ะอันนี้คือสิ่งที่ควรจะเรียนควรจะสอนทำไมเขาถึงไม่ยอมสอนเนี่ยประมาณนี้นะครับทำไมไม่สร้างระบบการศึกษาที่สอนวิธีสร้างรายได้ที่ถูกต้องล่ะให้นักเรียนนักศึกษาไปเลยจะได้รู้ว่าต้องสร้างรายได้ยังไงเสียภาษียังไงเอาให้แบบชัดเจนไปประมาณนั้นครับเมื่อทุกคนมีรายได้ก็จะเสียภาษีให้กับทางรัฐประเทศชาติจะยิ่งพัฒนามีใช่หรือแล้วทำไมมันถึงยังเป็นอย่างนี้อยู่ทำไมมันถึงไม่พัฒนานะครับท่านมีความคิดเห็นตรงกับประเด็นในข้อใดเป็นสำคัญน้องๆมา เรามาดูช้อยกันนะครับ โอเคช้อยที่1ครับเขาบอกว่าระบบการศึกษานั้นถูกออกแบบมาเพื่อสร้างพนักงานประจำ ให้กับนายทุนตั้งแต่แรกนะครับอันนี้คือเป็นระบบที่เราพูดมานะครับเราแค่ต้องเข้าใจระบบ รู้วิธีที่จะเอาความรู้ไปต่อยอดประมาณนั้นอันนี้คือเขาพูดประมาณนี้นะเหมือนกับเอ้ยต้องรู้นะเอาความรู้ไปต่อยอดคือระบบมันเป็นอย่างนี้เราก็จะดิ้นรนได้ยังไงก็ศึกษาแล้วก็เอาความรู้ที่ได้มาเนี่ยไปต่อยอดครับช้อย2ครับเขาบอกว่าถ้าสอนให้ทุกคนเป็นผู้ประกอบการหมด ก็จะไม่มีแรงงานขับเคลื่อนประเทศเลยครับประมาณนั้นก็คือทุกคนเป็นนายตัวเองหมดอะไรประมาณนี้เราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วย ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีคนที่เป็นแรงงานอย่างนั้นเหรออันนี้คือของความหมายของประมาณช้อย2แล้วกันช้อย3ครับเราควรเข้าใจว่าระบบการศึกษานั้นมันคือธุรกิจ การเรียนคือการลงทุนคุณเข้าใจหรือเปล่ามันคือธุรกิจนะประมาณนี้ช้อย3ไหมหรือข้อ4ครับ ระบบบางอย่างก็แก้ยากครับต้องปล่อยให้เปลี่ยนไปตามกาลเวลาก็คือเราทำอะไรมันไม่ได้หรอกระบบมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลาเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาของมันเอง ประมาณนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมข้อ4ประมาณนั้นหรือว่าจะเป็นข้อ4หรือเปล่า ข้อ5ครับถ้าเราไม่ชอบระบบการศึกษาของรัฐปัจจุบันก็มีระบบโรงเรียนเอกชนแล้วก็โรงเรียนนานาชาติให้เราเลือกเราก็เลือกได้นี่ไม่เห็นจะเป็นต้องมาซีเรียสอะไรเรื่องระบบการศึกษาเลย นะครับน้องๆข้อไหนกันลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ มาเรามาดูต่อน้องๆข้อ9 อันนี้พี่ย้ายขึ้นไปข้างบนโอเคข้อ9ครับก็จะคล้ายๆกับการศึกษาเหมือนกันนะโอเคเขาบอกว่ามีคำกล่าวในอดีตครับความรู้ที่ดีความรู้ที่ดีต้องลึกใช่ต้องรู้ให้ลึกครับเก่งให้แบบเฉพาะด้านไปนะครับ เก่งแบบเป็ดน้องรู้จักเป็ดปะเป็ดที่แบบว่าว่ายน้ำก็ได้บินก็ได้นิดนึงนะครับเดินก็เดินได้แต่ว่ามันอารมณ์ประมาณเก่งแบบเป็ดคือเก่งเก่งทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้ลึกสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยเขาก็อธิบายแล้วว่าเก่งแบบเป็ดก็คือรู้ไปหมดแต่ว่าทำได้เพียงผิวเผินครับก็คือทำไม่ดีสักอย่างแต่ว่าก็คือทำได้หลายอย่างนะครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนายจ้างมักชอบจ้างคนที่รู้กว้างแบบเป็ดเอาซะงั้นเว้ย อ่ะก็คือคุณไม่ต้องรู้ลึกมากหรอกแต่ขอให้ทำงานได้ผมก็จ้างคุณแล้วแต่ขอให้คุณทำงานหลายๆอย่างนะครับประมาณนั้นอ่ะอันนี้คือแนวโน้มของนายจ้างยุคปัจจุบันใช่ไหมจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ ให้คุณแบบว่าทำได้หลายๆอย่างครับผมชอบประมาณนั้นอ่ะ จะมีโอกาสหางานได้ง่ายกว่าคนที่รู้แคบแต่ลึกเอาสังงานเลยเฮ้ยมันกลับกันเหรอเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะรู้ลึกแต่แคบเนี่ยจะดีกว่าแต่ปัจจุบันก็คือเฮ้ยรู้กว้าง แต่ว่าอาจจะรู้ไม่ลึกมากกลับหางานได้ง่ายกว่าอ่ะเราก็มาถามเราว่าเรามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ อ่ะอย่างแรกก่อนเลยก็คือข้อ1ครับควรเลือกเรียนคณะที่จบออกไปทำงาน ได้กว้างมากกว่างานที่แคบนะครับประมาณนั้นก็คือเน้นจบคณะที่แบบว่าจบออกมาได้ทำงานได้หลากหลายเน้นกว้างมากกว่าแคบนั่นเองครับข้อ2ครับคนที่รู้กว้างแต่ไม่ลึกนายจ้างชอบครับเพราะต้นทุนถูกทำงานได้หลากหลายประมาณนั้นเหมือนกับนายจ้างเขาต้องการลดต้นทุนใช่ไหมอย่างเช่นจ้างมาหนึ่งตำแหน่งก็คือทำทุกอย่างเลยแล้วก็ให้เงินเดือนที่แบบอาจจะเยอะขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย แต่ก็ดีกว่าจ้างหลายคนใช่ไหม ข้อ3ครับคนที่รู้แคบแต่ลึกนะครับ ถึงงานจะน้อยกว่าแต่ผลตอบแทนมักจะมากกว่าอันนี้ก็อาจจะจริงนะก็คุณรู้ลึกไงก็ผลตอบแทนก็จะมากกว่าครับข้อ4ครับ คนที่รู้แคบแต่ลึกจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะที่คนรู้กว้างนะครับแต่ไม่ลึกเนี่ยทำไม่ได้อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันรู้ลึกแต่ว่าฉันสามารถทำงานที่คนแบบว่ารู้กว้างไม่สามารถทำได้นะประมาณนั้นส่วนข้อ5ครับคนที่รู้ลึกแต่คนที่รู้กว้างแต่ไม่ลึกครับ รู้กว้างแต่ไม่ลึกก็สามารถลงลึก ก็สมมุติว่าตอนแรกฉันรู้กว้างๆใช่ไหมแต่ฉันรู้ไม่ลึกฉันก็สามารถเอาไอ้ความรู้กว้างๆของฉันเนี่ยศึกษาข้อมูลในแต่ละด้านให้รู้ลึกแต่ละด้านแล้วท้ายที่สุดฉันก็จะเก่งทุกด้านเลย โอ้โหโหดร้ายมากข้อ5เป็นน้องๆเอาข้อไหนนะครับอย่าลืมว่าตอบแบบแนวคิดแบบหมอนะโอเคได้ข้อนี้อาจจะยากนิดนึงนะน้องโอเคนะครับลองเลือกดูนะครับเอาล่ะแน่นอนว่ายังไม่จบแค่นี้นะครับเพราะว่าแนวการศึกษาเนี่ยมีอีกข้อหนึ่ง โอเคข้อที่10โอเคข้อนี้เนี่ยน้องๆหลายคนลองคิดดูก็ได้นะใช่ไหมเขาบอกว่าน้องโยเนี่ยได้พาคุณยายไปหาคุณหมอนะครับเพื่อการรักษาโรคตานะครับซึ่งแน่นอนว่าเวลาเราไปหาหมอเราก็จะเป็นหมอทั่วไปก่อนใช่ไหมเขาก็จะวินิจฉัยว่าเป็นโรคอะไรถ้าเป็นโรคที่แบบว่าไม่ซับซ้อนมากก็หมอทั่วไปก็จะจัดการแต่ถ้าหมอเฉพาะ หมอเฉพาะซับซ้อนมากโรคเป็นซับซ้อนมากขึ้นก็จะเข้าเฉพาะทางนะครับอันนี้คือเขาไปหารักษาโรคตาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านน้องๆอยู่หลายครั้งครับทุกครั้งที่พบหมอน้องโยก็จะไปพร้อมกับคุณยาย ใช่เพราะว่าคุณยายพูดไม่รู้เรื่องเฮ้ยอันนี้คือจริงนะแบบว่าปกติแล้วเวลา คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเราอาจจะต้องมีแบบคนที่แบบไปสื่อสารนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจภาษาของเขา นะครับประมาณนั้นก็เอาไว้สื่อสารให้มันได้คำพูดที่ชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมานั่นเองครับเราจะได้แบบ มันมีปัญหาเยอะนะน้องๆในเรื่องของการสื่อสารครับเพราะว่าเราเข้าใจไม่ตรงกันประมาณนั้นเพราะว่าบางทีเนี่ยผู้ป่วยเขาไม่ได้แบบว่ามาจากภาคกลางเดียวเขาอาจจะเป็นภาษาเฉพาะภาคอย่างเงี้ยบางทีหมอฟังแล้วอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือ หาล่าม <laughs> ไม่ใช่ล่ามหรอกก็คือพวกลูกหลานที่เขาพามานั่นแหละอ่ะ โอเคก็คือสรุปก็คือน้องโยเนี่ยไปเป็นคนตัวแทนสื่อสารกับคุณหมอให้นะครับประมาณนั้นซึ่งการไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็เปลี่ยนหมอไปเรื่อยๆแน่นอนว่าเวลาน้องไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งเขาก็เปลี่ยนหมอไปเรื่อยนะครับเว้นแต่ว่าถ้าน้องนัดเฉพาะหมอคนเดียวก็อาจจะต้องรอนานหน่อยอันนี้ขึ้นกับโรงพยาบาลนะขึ้นกับว่าช่วงเวลาที่ตรวจเนี่ยตรงกับคุณหมอท่านไหนนะครับถ้าวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่คุณโยน้องโยเนี่ยจะต้องพาคุณยายไปหาหมอครับแต่ประเด็นก็คือในวันนี้เนี่ยหมอที่มาตรวจเนี่ยกลับเป็นหมออันเนี้ยเป็นคุณหมอหน้าใหม่ครับแสดงว่าเป็นคุณหมอที่ไม่เคยแบบอยู่ในโรงพยาบาลมาก่อนเขาเพิ่งย้ายมาทำงานวันแรกนะครับอ่ะเขาคำถามว่า ท่านคิดว่าข้อใดเนี่ยจะทำให้น้องโยเริ่มไม่มั่นใจฝีมือการรักษาของคุณหมอหน้าใหม่มากที่สุดน้องออกช้อยหน่อยดิ น้องคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเจออย่างนี้แล้วเรารู้สึกว่าคุณหมอคนนี้ทูท่าทางน่าจะไปไม่รอดแล้วหรือว่าการรักษาของหมอคนนี้เริ่มไม่มั่นใจละอาจจะต้องไปตรวจหาหมอคนอื่นอีกคนหนึ่งตรวจซ้ำข้อที่1ครับหมอหน้าใหม่ดูหน้าเด็กเกินไป เฮ้ยมันเคยเป็นประเด็นนะหมอหน้าเด็กเฮ้ยจะรู้จริงด้วยเนี่ย อันนี้มีพูดไม่มีหางเสียงด้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็ดูไม่มีประสบการณ์นี่คือเราอาจจะดูแบบเฮ้ยหมอยังเด็กอยู่เลยอ่ะจะรอดไหมเนี่ยประมาณนั้นข้อ2ครับหมอหน้าใหม่ครับใช้วิธีการรักษาต่างจากหมอหลายๆท่านที่ก่อนหน้านั้นอ่ะแน่นอนว่าของน้องโยเขามาหาคุณหมอหลายครั้งใช่ไหมซึ่งหมออาจจะมีหลายครั้งก็มีหลายคนซึ่งไอ้คนก่อนหน้านั้นก็อาจจะให้การรักษาไปในลู่ทางเดียวกันอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะลู่ทางเดียวกันแต่หมอหน้าใหม่จะมาใช้วิธีรักษาที่แตกต่างไปจากหมอคนก่อนหน้านั้นน้องโยก็เลยเฮ้ยหมอมั่วไปเนี่ย <laughs> หมอใช้หมอชัวร์ไหมอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับข้อ3ครับหมอพูดเสียงเบาครับตะกุกตะกักวนไปวนมาดูไม่มั่นใจเลยอ่ะน้องโยเริ่มไม่มั่นใจแล้วหมอคนนี้จะไปรอดไหมเนี่ยนะครับหรือข้อ4ดีหมอหน้าใหม่บอกเลยผมไม่เคยรักษาโรคนี้มาก่อนครับ แล้วน้องโยคนไข้ฟังคุณยายฮะ แล้วจะยังไงดีหรือว่าเราเริ่มไม่มั่นใจตั้งแต่ประโยคนี้ของคุณหมอนะครับหรือว่าข้อ5ดี หมอหน้าใหม่บอกว่า ถ้าอย่างนั้นหมอขอเปิดตำราไปด้วยกับขณะทำการรักษานะครับขอเปิดตำราไปด้วยแล้วกันคู่กันอันนี้หรือว่าเฮ้ยหมอรู้จริงปะเนี่ยเปิดตำราโชว์คนไข้อย่างเงี้ยอันนี้ก็เริ่มทำให้เกิดความไม่มั่นใจคำถามคือ ข้อไหนที่จะทำให้รู้สึกว่าเราเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจฝีมือในการรักษาอันนี้มากที่สุดนะครับซึ่งอันนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวเวลาน้องเข้าไปเรียนได้เนี่ยมันก็จะมีเทคนิคว่า อะไรห้ามทำต่อหน้าผู้ป่วยประมาณนั้นเพราะว่าจะทำให้ผู้ป่วยเกิดความเคลือบแคลงและสงสัยในความสามารถของเราประมาณนั้นเวลาน้องเรียนเนี่ยก็คือปกติเวลาถ้าสมมติน้องเข้าไปเรียนในสายการแพทย์ได้นะครับก็จะบอกว่าถ้าไม่รู้เนี่ยห้ามตอบว่าไม่รู้น้องๆใช่ประมาณนั้นใช้คำว่าเดี๋ยวผมขอลองเช็คดูก่อนประมาณนั้น โอเคแล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวพี่ลงเรื่อยๆนะแล้วก็น้องคนไหนที่จะลงไอตัวคอร์สความถนัดแพทย์ของพี่ครับตอนนี้มันลงทันได้สบายๆปกติมันถ้าจะลงนะจะต้องมีเวลาอย่างน้อย7วันนะครับ ใช่หรือว่าจริงๆ3วันก็ได้เพราะไม่เคยมีน้องลง3วันไปแล้วแต่ก็ดีๆอ่ะ7วันกำลังสบายๆถ้าใครอยากสนใจก็คือค่อยทักบอกพี่ละกันนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวพี่ลงไอ้ตัวโจทย์ให้เรื่อยๆนะน้องๆคนไหนก็ลองตอบใต้คอมเมนต์นะครับก็ช่วงใกล้ๆเนี่ยอาจจะเฉลยให้ น่าจะช่วงใกล้ๆสอบเลยน้องๆตอนนี้ก็คือไปฝึกของความถนัดแพทย์ของน้องๆให้เก่งๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปคลิปต่อไปกัน